แต่ณตอนนี้ก็ต้องมอบเวทีให้เขาไหม นะคะจากโชว์สุดพิเศษจากนักแสดงซีรีส์พี่เจตคนกลางเลย
ค่ะ
เก่งมาก ถึงเวลาแล้วที่คุณรอคอย พี่ดังๆ
นอกจากซีรีส์อย่าเล่น พี่เจตคนกลางแล้วและมีซีเรื่องอย่าเล่นกับอาโน
พี่เจตคนกลาง ก็ยังมี อย่าเล่น ถูกต้องครับพร้อมแล้วพบกับพวกเขาเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผม พวกเราพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์เนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้มาเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้ มีใครรอแบบซีรีส์พี่เจตบ้างไหม
ครับผม
รอด้วยครับรอด้วย
<laughs> รอด้วยครับรอด้วยแล้วก็ใครรอซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์บ้างครับ
ไม่ ผมรอเป็นพิเศษนะจะได้เข้าซีนคู่กับน้องเจมส์ เจดก็ดีเจมส์
อันนี้คือ เดี๋ยวเราไม่ต้องโชว์ใช่ไหมเรามาโชว์ NC กันบนเวทีเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ มาฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันนะครับใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าเกียรติผลที่ทำให้รักครับ
ผมขออนุญาตส่งไมค์ให้หน่อยนะครับเห็นแบบคุณจิมมี่เขายังไม่ได้พูดอะไรนักหนาเลยลองแบบว่าทักทายแฟนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ก็ ฝากเอ็นดูน้องไม้คนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ พี่เจตด้วยนะครับ
ไปกัน
โอเคครับ
โอเคครับมา ตื่นเต้นมากๆเลยครับจริงๆตื่นเต้นจริงครับ พนักงานออฟฟิศสู้ๆนะครับ ครับผมก็เอาจริงๆก็คือเราทำโอทีเสร็จเราก็รีบมาเลยนะจริงๆอะ
ก่อนเคยเดินสวนกันฉันและเธอรู้จักกันเหมือนว่าเป็นคนอื่นไม่เคยชอบเลยยิ่งคิดว่าเราได้ไกลกันฉันยิ่งคิดไม่ออกลองคิดอีกที เหมือนมีมนต์บางอย่างสะกดให้เราได้ใกล้กัน
ไม่เคยรู้ตัวว่าเธอรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน
หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอก็สะกดฉัน
เธอคนนี้มันเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆแล้วเธอก็
คือเหตุผลที่ทำให้คนรักกัน
คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัวหรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว ไม่เคยรู้ตัวเธอรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำไมรักกัน หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอเจอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆเธอก็ได้
คือเหตุผลที่ทำให้คนรักกัน คิดที่คิดยิ่งปวดหัวคิดมาไปยิ่งน่ากลัว
หรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว
พร้อมกันสุดท้ายแล้ว
เอ้า หรือความจริงคือฉัน รักเธออยู่แล้ว ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
วันนี้แบบดีใจมากเลยแบบเจอแฟนๆแบบเยอะมากๆเลยแล้วแบบทุกคนแบบให้การตอบรับกับพวกเราดีมากๆเลยนะ
ก็เอาจริงๆนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบเราร้องเพลงด้วยกันเลยนะ
ใช่วันนี้จะบอกว่าสิ่งที่พิเศษสำหรับเพลงนี้เลยก็คือได้คุณสองคนมาร้องด้วยนี่แหละ
ได้ครับ น้องไม้น่ารักจริงนะพี่คิง
น้องไม้น่ารักครับ
แต่
จีบไม่ได้นะครับ
เหรอเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พิธีกรยังจำเป็นอยู่ไหม ไม่งั้นลงไปกินข้าวมาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะทุกคนจ๋ารบกวนพี่ทีมงานจ๋าเก็บเก้าอี้แล้วก็เก็บกีตาร์ให้น้องหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยืนให้เขาเก็บอุปกรณ์นิดนึงนะคะ
เป็นยังไงมันหายเหนื่อยไหมคะ เอาจริงๆปกติเนี่ยแค่แบบว่าจิมมี่ทอมมี่เนี่ยก็บอกว่า เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังแล้วแต่ตอนนี้มีใครมาเอง คุณรู้ไหม เนี่ยแก๊งเนี้ยตอนที่พี่สัมภาษณ์คนอื่นอยู่
ค่ะ
อยู่ๆก็เหมือนมีย่าบาหยันเข้าพวกนาง นางเครียดถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ๋อดูรูปพวกแกสองคนในมือถือ
<laughs> น่ารักมาก
ขนาดนั้น
ให้ดูเคสดูที่เคสโอ้โห
ใช่ซึ่งอันนั้นน่ะไม่ใช่เป็นเคสรูปน้องนะแต่เป็นโทรศัพท์มือถือของน้องขี้ขโมย ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะทุกคนค่ะมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยรู้จักทั้ง4คนเป็นอย่างดีแล้วแต่ว่าวันนี้แนะนำตัวกันหน่อยละกันเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ
บ่าวสาวทางฝั่งซ้ายก่อนละกัน
เริ่มทางฝั่งนี้ก่อน
โอ้โหคอจะแตกนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับผมจิมมี่นะครับจิมมี่คนนี้คนดีคนเดิมนี่แหละครับสวัสดีครับ
ครับ คนต่อไปจ้ะเอาเป็นฝ่ายของเจ้าสาวกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะอย่างนี้ได้ปะ
คุณจะมาน่ารักตรงนี้ไม่ได้ คุณน่ารักมาก
สวัสดีค่ะทอมมี่ค่ะ
เฮ้ย มันเกินไปอ่ะมันเกินไปอ่ะเป็นฝ่ายแบบว่าคู่รักคู่แรกไปแล้วต่อไปคู่ที่กำลังเข้าสู่พิธีมั่นกันบ้างค่ะป่ะ
พี่ครับ อันนี้มั่นแล้วเหรอครับยังไม่ได้คบกันเลยนะครับ
งั้นถามคำเดียวก็ถามคำเดียวอยากไหม อยากคบไหม
ถ้าตอบว่าอยากจะเป็นไปได้ป่ะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะเป็นไปได้ไหมอย่ามามองหน้าพี่ไปมองหน้าคนข้างๆค่ะ งั้นคำถามของเราไม่มีต้นตอนะไม่ได้เอามาจากไหนมาก่อนคำถามคือเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้พยักหน้าถ้าเป็นไปไม่ได้อยู่เฉยๆโอเค ถ้าพร้อมแล้วมือถือพร้อมนะ เป็นไปได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ให้ผมได้พูดเลยอ่ะ
อยากเอาอย่างนี้ให้พูดได้แต่พูดแค่คำเดียวคือคำว่ารักนะ จะพูดไหมอยากพูดไหม ไปเอาแล้วเอาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
รักนะคะ
เราควรไปอยู่ตรงไหนดี
อยู่ไหนดี
ตรงนี้คือแบบว่าเห็นไกลๆใช่ไหมผมเห็นแค่นี้
เห็นตรงนี้โค้ชตรงนี้เลย
เห็นตรงนี้เอาล่ะมา
เหมือนคนแกล้งผมอะตอนนี้
ค่ะทั้งสองคู่ค่ะมาจากเรื่องไหนอะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยจ้ามาตัวละคร
ครับผมจิมมี่นะฮะก็อยู่ในเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับเล่นเป็นน้องไม้ครับ
ครับผม
ครับผมทอมมี่นะครับผมรับบทเป็นพี่เจตครับ
ครับ แล้วในเรื่องเนี่ยอยากรู้ว่าการเล่นเป็นพี่เจตและเป็นแฟนกับน้องไม้เนี่ยยากไหมคะ
เอาในเรื่องพี่เจตเป็นแฟนกับน้องไม้เหรอครับ
อยากรู้ไงอยากเอ้าอ๋อมันแค่นอกเรื่องที่เป็นแฟนกัน
อ๋อ อ๋อ
จิมมี่ทอมมี่เราเจอกี่รอบแกหนีฉันไม่พ้นหรอก
ครับ เราเจอกัน <laughs> เราเจอกันทุกงานจริงๆนะ
ทุกงานจริง
ใช่เอ้ยแต่วันนี้คิดถึงมากเลยนะครับ
ๆจริงหรือเปล่าอุ้ยบ้าอ๋อ
ครับคิดถึง อ๋อคิดถึงพี่ปาคิดถึงพี่ปาครับคิดถึงมาก
โอเคโอเคแต่มือจับทอมมี่เนาะ มือจับทอมมี่ อ่ะแล้วสองท่านนี้ล่ะคะ
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับรับบทเป็นเอื้อในยาลิกาโนนะครับ
อ่ะเราอย่ายอมแพ้เขามา
โอเคโอเคอ่ะ
ก็สวัสดีครับเนทนะครับรับบทเป็นพี่คิงครับผม ครับ พี่คิงอ่ะของน้องเอื้อเลยนะครับผม ไม่เพราะว่าจะเป็นของน้องไม้หรือว่าของพี่เจตไม่ได้ต้องเป็นของน้องเอื้อคนเดียวครับผม
งั้นก็พูดสั้นๆว่าขอโทษนะครับเขาเป็นของผมก็ได้นะ
มันยังพูดไม่ได้พี่เพราะว่าในซีรีส์เขาเล่นตัวอยู่
ไม่ที่เขาพูดยังไม่ได้เพราะแม่ผมยังไม่อนุญาตให้คุณเรียกว่าแม่ไง
คุณรู้ได้ไงแม่คุณอาจจะ message มาหาผมก็ได้
เอางี้ทุกคนค่ะขอความร่วมมือหน่อยอย่าเพิ่งถ่ายรูปได้ไหมเพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวค่ะขอโทษจริง เก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะ รอเลยแป๊บนึงนะพี่สไปซ์
ค่ะ
หล่อนยังมีชีวิตอยู่ปะวะ
ยืนเขินน่ะ
ขอโทษนะมึงยืนเป็นแม่ย่านางเลยอ่ะไม่คุยกันเนาะเขินใช่ไหม
ยืนเขินอยู่
สาวมาเต็มตัวนะเราอ่ะ
ยืนเขินแล้วก็ยืนน้อยใจในความดังของไมค์ด้วยกับเสียงที่มีได้แค่นี้จริงๆ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ใช่สู้เสียงกรี๊ดไม่ได้จริง
แต่เมื่อกี้บอกเลยว่าเป็นไงเจอน้องสองคนพอบอกแล้วว่าคู่นี้น่ารัก่มาก
ๆน่ารักทั้งคู อยากไปติดตามอยากไปดูแล้วว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ไหมใช่ไหมเอาล่ะมางั้น
ค่ะ
ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็วันนี้ก็แขกผู้มีเกียรติ ก็มากันครบแล้วอะเนาะ
ทักทายครับทักทายแบบ
ทักทายทักทายทักทาย
แฟนน่ารักมากเลยค่ะ
จริงจริงจริงบางคนเสียงกรี๊ดแหบมากนะคะ เริ่มจะสามารถร้องเพลงแตงโมสลาได้พร้อมแล้วนะคะตอนนี้
ดิฉันค่ะเสียงดิฉันแหบมาก
พวกเราเหรอพวกเราเหรอ งั้นเอางี้ดีกว่าใครไหนก็แขกผู้มีเกียรติก็มาร่วมงานมงคลสมรสวันนี้กันเยอะแล้ว
<laughs>
ปกติแล้วเนี่ยตอนจบจะมีการแบบว่าให้บ่าวสาวจูบกันได้
ค่ะ แต่ของเรานั้น
แต่ของเราเนี่ยเอาเป็นว่า อย่าเลยเก็บไว้ดูในซีรีส์ดีกว่างั้นเราให้บ่าวสาวเนี่ยฝากผลงานเรื่องของตัวเองกันก่อนดีกว่า
อ่า ค่ะ
มาเอาที่บ่าวสาวคู่แรกก่อนดีกว่าฮะเราใช้คำว่าบ่าวสาวไปทั้งงานเลยตอนนี้ มาฮะ น้องก็บอกว่างวดนี้64ให้ซื้อด้วยนะฮะน้องก็กระซิบเรื่องหวยกันด้านหลัง
กระซิบกันอยู่
โอเค
มีอะไรบอกผมครับ
ไม่แล้วส่วนสูงของจิมมี่ทอมมี่อ่ะมันถูกต้องทั้งหมดเนาะ ส่วนสูงเขาอ่ะมันแบบ เอาตรงนะชอบอยากพูดคำหยาบเยอะๆอะแบบมันชอบมากมันแบบ แต่ ตัวเท่ากันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดีใช่ไหมคะ
เอาคุณโชว์หน่อย
เอาไง
เอาล่ะรบกวนทีมงานนะคะเปลี่ยนซีจีด้านหลังเป็นงานแฟนมีตของน้องได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่า
เอาไงเนี่ย ค่ะ
เอามาจริงจังแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะทั้งสอง
ค่ะ
คู่
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยนะฮะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะฮะกับเรื่องพี่เจตคนกลางนะ
ครับผม
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมกับพี่ทอมมี่ก็จะมีซีรีส์ต่อจากพี่เจตคนกลางอีกเรื่องนึงนะครับชื่อตัวย่อว่า PS นะครับ
ใช่แล้วครับนักแสดงนำนะครับก็คือมีจิมมี่ทอมมี่ครับมีเลโอไต่ด้วยนะฮะแล้วก็ พูดได้เลยว่าอีกสองคนนี่คือถ้าได้ยินชื่อแล้วคือมีรอยยิ้มแน่นอน
ตัวจี๊ดแน่นอนนะครับอีกสองคนก็คือ
พี่ป๊อปปี้ครับ แล้วเขาจะมีคู่แล้วนะเขาคู่กับ
พูดได้พูดเลยค่ะ เขาพูดไปแล้วเขาพูดไปแล้ว
พี่เอมตามใจตุ๊ดฮะ รับรองสองคู่หูนี่คือ
ใช่
ท้องแข็งแน่นอน
ครับผมนั่นแหละเดี๋ยวอดทนรอมาสักแป๊บหนึ่งนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าหลังจากที่พี่เจตออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมีซีรีส์เรื่อง
อย่าเล่นกับอานนท์ครับ
เออ
ก็ ยังไงก็ฝากเอื้อที่เป็นเพื่อนของเจดแล้วก็เป็นเพื่อน ของคุณนะครับเพื่อนสนิทของพี่คิง
ไม่พูดว่าเป็นเพื่อนอะถามเขาหรือยังเขาอยากจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
เออคุณอยากเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน
ไม่เขาถามผม
ไม่คือถ้าถามผมก็ อยากเป็นมากกว่าเพื่อนแหละ เป็นพี่น้องไงครับพี่น้องกัน
อยาก
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
จะบอกเน้นว่าอย่าพูดไปเรื่อยล่าสุดผู้ชายที่จีบพี่สไปซ์บอกว่าอยากเป็นมากกับเพื่อนพี่สไปซ์เป็นพ่อให้เลยนะคะ
เป็นคุณปู่ เป็นคุณปู่แล้วกัน
คุณปู่เหรอคุณปู่เหรอก็ฝากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องแรกนะคะของคู่แรกเรื่องสองคู่สองนะครับว่ากันแล้วใครก็ตามว่าไม่ว่าจะชอบจิมมี่ทอมมี่นะคะหรือว่าจะเป็นเนทเจมก็สามารถติดตามผลงานน้องๆกันได้นะขอเสียง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอฝากอีกเรื่องนึงครับผม
พูดอะไรเอ่ย ยังไงคะคุณ
ค่ะ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับคืนนี้นะครับผม ครับผม EP 8 นะครับช่วยปั่นเทรนกันด้วยนะครับทุกคนนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ผมบอกเลยนะครับผู้จัดการผมบอกว่า EP 8นี่เดือดมากๆนะ
โอ้ยตายแล้ว
ใช่เดือดมากเดือดมากพูดเลย
ขนลุก
คือบอกเลยว่า EP 8เนี่ยเดือดมากเพราะว่าเปิดมาปุ๊บน้องต้มมาม่า
เดี๋ยวน้องจะลงไปเล่นเกมด้วย
เอาล่ะมา
นะคะเดี๋ยวไปตามกันได้ตามซุ้มเกมต่างๆเหล่านี้นะคะเลเซอร์เกมตักไข่ปลาโป่งเดี๋ยวลงไปใกล้ชิดไปเห็นน้องๆแบบระยะประชิดได้เลยนะคะแต่ระยิมรักษาระยะห่างด้วยนะ
งั้น ถูกต้องค่ะ เพราะงั้นแล้วขอบคุณน้องๆกันมากขอเสียงให้กับจิมมี่ทอมมี่และเนทเจมส์กันด้วย
ครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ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 
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
เริ่มขยับขยายกันก่อนตามเมนต่อไปใครเมนของวงนี้ค่ะ
อ่ะ ไป
เป็นปียังไม่สักทีก็จะดูดีอยากให้ใจจะบอกอีกจะไม่ชื่นใจ เราจะพาใจ ทำให้ฉันมีความฝัน แต่ ไม่เหมือนเก่า ฉันเศร้าใจแต่ลองคิดดูฉันก็น่าสนใจ เป็นยังไงกันบ้างคะกรี๊ดกันจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ มาพักฟังเพลงเบาๆสบายๆกันนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อน ชื่อเจนนี่นะคะ จากค่าย Groovy Man ค่ะ ก็เพลงต่อไปจะเป็น น้องๆจากค่ายเดียวกันนะคะ ชื่อว่าวงชูปิเนตค่ะ มีทั้งหมด 4 คนด้วยกัน มากับเพลงเสื้อกันหนาวค่ะเชิญรับฟังค่ะ
สุดยอดมาก
โอเคโอเคครับขอเสียงให้กับน้องเจลลี่เจลลี่ด้วยครั
สวัสดีค่ะ
บ
น่ารักมากๆเลยเชิญแป๊บหนึ่งค่ะ
ผ่านจากโหลให้หนุ่มหล่อแล้วมาเจอสาวสวยบ้าง
เดี๋ยวให้น้อง
น่ารักน่าทักทายทุกคนมาก
ถูกต้องจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มมากๆเลยเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอเคจ้า
ค่ะแม็กกี้กับคุณไม่เจนะคะ
ค่ะ
ค่ะแม็กกี้ชื่อเจค่ะ
รู้จักนี้มาคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เจลลี่เจลลี่ค่ะ
เจเจลลี่เจลลี่ค่ะ เอาจริงอยากถามพี่สไป
ค่ะ ยังไงคะ
อยากรู้ที่มาของชื่อของแต่ละคนหน่อย
ค่ะ
อยากรู้ชื่อเด็กจริงๆที่แบบเจทอมมี่เจลลี่ทำไมถึงเป็นชื่อแบบนี้
อ่าชื่อเนี่ยมาจากอะไรคะลูก
ก็ชื่อไม่เรียนนะคะตอนแรกเราอยากจะชื่อมันดูน่ารักน่ารักหน่อยก็ตอนแรกดูชื่อภาษาฝรั่งเศสไว้ก็ชื่อไม่เรียนเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าแบบ sweetie pie sweetheart เนี่ยค่ะ
อ่า ตอนแรกปกติพี่นึกว่าเป็นกินปกติกินแต่แบบว่าถั่วแปบอะไรอย่างเงี้ย แล้วชื่อเนี่ยคือเก๋มากๆเลยแล้วก็ดูเข้ากับน้องด้วยเป็น
ค่ะ
Sweetie Pie แล้วทางฝั่งทางเชอรี่เชอรี่
ทำไมถึงเป็นเจมเจลลี่เจลลี่คะ
จริงๆก็ คือหนูชื่อเจลลี่ค่ะก็ชื่อ
อ่า
อ๋อ
IG ชื่อว่าเจเจลลี่เจลลี่ก็เลยเหมือนแบบเพื่อนเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักอะจะรู้จักในชื่อนี้ก็เลยเอามาใช้เป็นชื่อ stage name ด้วย
น่ารักมากเลยอีเวนต์เนี่ยแฟนๆอีเวนต์นี้เนี่ยน่าจะโดนตกกันไปเยอะแยะเลย บอกช่องทางการติดตามของเราหน่อยค่ะ
มีซิงเกิล on air ชื่ออะไรบ้างเจมส์บ้าง